สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริง
อืมครับอ่ะสุดท้ายครับพี่
เป็น
ความฝันของพี่หมอตอนเนี้ย
เรานี้
พี่หมออยากยังทำอะไรค้างอยู่เมื่อกี้ผมคุยไปหน่อยแล้วแต่ว่าอยากฟังอีกรอบหนึ่ง
ทุกวันนี้ ทำการ ช่วยเหลือเด็กบนดอย เริ่มต้นโดยการไปสร้างห้องสมุด ที่ เรียกได้ว่าดีที่สุด แห่งหนึ่งของเชียงรายแต่อยู่บนดอยที่ ห่างไกลค่อนข้างจะอยู่ติดขอบชายแดนพม่าให้เด็กๆชาวเขาหรือเด็กๆยากจนเนี่ยได้ สัมผัสกับ ห้องสมุดที่ดีที่สุดซึ่งมีทั้ง อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์ เช่นหอดูห้องกล้องดูดาว
ฮะอืม
ระดับมืออาชีพ
อืม
ราคาหลายหมื่นผมจัดการไปจัดหามาให้ กล้องจุลทรรศน์ที่ครูสอน ฉายขึ้นมาบนจอได้
อื
เป็นระดับมืออาชีพ
ม
เช่นกัน แต่สำหรับ จุลทรรศน์ของเด็กนักเรียนนี่ไม่ต้องเอาตาไปเข้าไปมอง มันมีจอขึ้นมาเหมือนมือถือืเลย
อ มโอ้
ขึ้นมาบนมือถือฉะนั้นเด็กบนดอยนี่ จะดีกว่าโรงเรียนบนพื้นราบบางโรงเรียน
หมู่บ้านหรือว่าอำเภออะไรครับที่พี่หมอทำอยู่
ดอยแม่สลอง
อ๋อ
แล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงเป็นโรงเรียนตชด.
อืม
อดีตเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนที่ตชด.ตั้งขึ้นมาปัจจุบันก็เป็นสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นชื่อตชด.ศรีสมวงศ์
อืม
ซึ่งเพื่อนๆศิริราชรุ่น 77 ร่วมกันสละปัจจัยต่างๆ ขึ้นมา โดยผมเป็นคนดำเนินการ ทำให้
ยังดำเนินการอยู่เรื่อยๆตลอด
ทุกวันนี้ยังดำเนินการอยู่ เมื่อวันซืนก็ยังไปซื้อหนังสือ สำหรับเด็กๆร้านนายอิน
อืม
หมดไปอีก 5-6,000 บาท ผมมีนโยบาย
พี่หมอไปเจออะไรที่แบบเฮ้ยที่เนี่ย เหมาะสำหรับที่พี่จะต้องปลูก สร้างความรู้ให้เด็กที่ดอยนี้
คือ มี
มันต้องมีแรงบันดาลใจ
หมอ ผู้หญิง เป็นเพื่อนสนิท ที่เรียนศิริราชด้วยกันท่านเสียชีวิตเป็นคุณหญิง แล้ว คุณหญิงหมอคนนี้เนี่ยเป็นที่เพื่อนสนิทเนี่ย ตามเสด็จรับใช้สมเด็จย่า
อืม
ในสมัยที่พระองค์ท่าน ยังมีพระชนชีพอยู่แล้วก็ สมเด็จย่าท่านโปรดที่จะมาเสด็จมาตามโรงเรียนในดอยโดยเฉพาะโรงเรียนนี้ และเพื่อนผมก็ตามเสด็จมารักษาคนไข้
อื ม
ทาง จังหวัดเชียงรายแนะนำให้มา ดูโรงเรียนนี้
อื
ผมขึ้นมาดูแล้วก็ชอบใจก็เลย
ม
ตกลงกับอาจารย์ใหญ่ ว่าขอทำห้องสมุด
อืม
แล้วก็มีปณิธานว่าจะทำให้เป็นห้องสมุดที่ดีที่สุด แห่งหนึ่ง ของเชียงรายฉะนั้นจึงได้ทุ่มเทไปทุกอย่าง ตอนนี้มีหนังสืออยู่1,000 กว่าเล่ม
อืม
ครอบคลุมหมดทุกวิชา ครอบคลุมทุกชั้นตั้งแต่ อนุบาลเตรียมอนุบาลจนถึงชั้นประถม6
อืม
แต่แค่นี้ไม่พอได้ คุยกับพวกครูด้วยว่าถึงแม้โรงเรียนจะมีแค่ป.6 แต่ครู
ฮะ
ควรจะสอนให้เกินป.6 ให้ บอกกับครูว่าต้องให้ go beyond ประถม6ดังนั้นต้องขึ้นไปสอน
อืม
วิชาการของม.1 เลย ให้เด็กป.6 ได้รับรู้ ซึ่งครูก็เห็นด้วย ว่าจะต้องให้เขารู้มากกว่าป.6 เด็กจะได้เก่ง แล้วก็พยายาม สนับสนุนทุกด้านทั้งกีฬา
แน่นมาก
ต่างๆ
พี่มีให้ทุนด้วย มีไหม
ให้ทุนนักเรียนด้วยนักเรียนที่ยากจนโรงเรียนคัดมาแล้วก็ให้รายละ
อืม
3,000 บาท
โอ้
โดยมีข้อแม้ว่า ให้ทุนไป 3,000 บาทนี่อนุญาตให้เอาไปให้ครอบครัวได้ครึ่งหนึ่งคือ 1,500 แล้วอีก 1,500 บาทจะต้องฝากกับครูไว้ นักเรียนจะซื้ออะไรให้มาเบิกกับครูโดยทำบัญชีไว้
อืม
เป็นเหมือนกับธนาคาร เพื่อที่จะไม่ให้เอาไปให้ครอบครัวหมดเราไม่แน่ใจว่า ให้ครอบครัวหมดแล้ว <laughs> ครอบครัวจะเอาไปใช้หมดหรือเปล่า
อ่า
มี อยู่รายหนึ่งที่มีประวัติว่าแม่ขี้เมา ก็เลยต้องกำชับเลยว่า กองทุนนี้ให้เพื่อเด็ก ได้มีการศึกษาไม่ใช่เอาไปให้แม่ลงขวด
อืม
นะ ฉะนั้นให้ได้แค่เอาไปให้แม่ได้ครึ่งหนึ่ง ที่ให้ทางครอบครัวครึ่งหนึ่งเพราะว่าเราป้องกัน ทางครอบครัวโวยวายว่าทุนให้ไปแล้วไม่เห็นเงินเลย
อ๋อ
ครูเอาไปอมไปหมดหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ก็เลยเพื่อ บรรเทาไอ้ข้อร้องเรียนทั้งหลายก็เลยให้อนุญาตให้เอาไป
ให้เขาเห็นเลยว่าเนี่ยให้แล้วนะ
ให้เงินไป
อีกครึ่งหนึ่งที่โรงเรียน
อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่โรงเรียน
มีการมีใบเบิกมีรับจ่ายให้เห็น
เหมือนกับธนาคาร ซึ่งครูทุกท่านก็รับปากครูประจำชั้นว่าทำให้ซึ่งของเดิมครูเขาก็ทำให้อยู่แล้วพวกเด็กเนี่ยที่ได้ตังค์5 บาท 10 บาทเนี่ยอยู่บนดอยบางทีไม่ได้ซื้ออะไรก็จะฝากครูไว้
อืม
บางคนเขามาโชว์ว่าฝากครูได้ตั้ง300 กว่าบาทแล้ว
อื
ก็ดูแล้วก็ครูก็ร่วมมือดี ฉะนั้นเด็กที่ได้มา 1,500 บาทก็คงจะช่วยให้ มีปัจจัยในการซื้อเครื่องเรียนปากกาดินสอทั้งหลาย ส่วนเครื่องแบบต่างๆถ้าเด็กขาดแคลนทางผมก็หาให้
อืม ครับพี่หมอถ้าเกิดมีใครที่ได้ดูคลิปอันเนี้ยแล้วบอกเฮ้ยโครงการของพี่หมอนี่น่าสนใจ อยากจะร่วมพี่หมอเปิดเป็นสาธารณะหรือว่าไม่ เฉพาะกิจ
เปิดรับสาธารณะแต่ต้องไว้ใจว่าที่ผมใช้จ่ายนี้ อาจจะไม่มีการทำบัญชีอะไรแต่เงินทุกบาทจะถึงมือเด็ก
อืม
แล้วจะเรียนให้ทราบว่า มีเศรษฐีระดับ ชาติ ท่านหนึ่งเป็นผู้หญิง
อืม
โอนเงินมาให้ รวมทั้งครอบครัวเกือบ 500,000 บาท
อืม
โดยไม่ เอ่ยชื่อ ไม
ไม่ต้องออกนาม
่ออกนามแล้วไม่มีกำหนดว่าจะต้องทำอะไร
เป็น
เพราะว่าไว้ใจหมอเจริญว่า
อืม
เงินทุกบาททุกสตางค์จะถึงมือเด็กโดยตรง
อืม
เพราะว่าท่านเคยบริจาค ผ่านองค์กรต่างๆแล้วท่าน รู้สึกว่า
<laughs>
จำ หน่วยงานที่ได้ไป ส่งไม่ถึงเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
แต่สำหรับหมอเจริญนี่จะถึงมือเด็ก
เพราะเห็นรูปพี่หมอบ่อยเวลาไปไหนไปไหนไปขึ้นดอยก็จะมีการทำนู่นทำนี่
ทุกบาททุกสตางค์ ก็ไป คิดว่าทำแล้วมีความสุขอะขนาดหัวใจเต้น300ครั้งต่อนาที
อืม
ยังขึ้นดอยไปบ่อยเลย
กำลังถามความฝันของหมอของพี่หมอตอนนี้ว่าเหลืออะไรอยู่ที่อยากทำอยู่พี่หมอกำลังจะทำความฝันของเด็กนักเรียนที่ดอยให้เป็น ห้องสมุดที่ดีที่สุด ในภาคเหนือหรือเฉพาะเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็เฉพาะเชียงราย
เฉพาะเชียงราย
ไม่ใช่นี่ทั้งภาคเหนือต้องหรือว่า
ที่เท่าที่คุยกับครูโรงเรียนอื่นๆนะผมมีโปรแกรมอยู่อันหนึ่งที่ทางหอสมุดแห่งชาติทำไว้ อยู่เข้า เป็นแอปที่ใส่ไปในคอมพิวเตอร์แล้วเด็กจะสามารถเข้าไป ใช้ห้องสมุดหอสมุดแห่งชาติ
อ๋อออนไลน์ได้อืม
เสมือนหนึ่งเดินอยู่ในหอสมุดแห่งชาติเลย
อืม
ซึ่งเด็กจะสามารถเข้าไปค้นคว้าทุกอย่าง
ไม่ต้องลงมาถึงกรุงเทพอ่า
ไม่ต้องลง ซึ่งอันนี้เป็นความดีของหอสมุดแห่งชาติ
อืม
ทางโรงเรียนต่างๆยังไม่ค่อยรู้ ที่ไม่รู้เพราะว่ามีผู้อำนวยการโรงเรียนอื่นมาขอให้ผมไปช่วย
อื
ติดตั้งให้
ม
ก็บอกว่ายินดี จะไปทำให้
แพงไหม
ไม่เสียตังค์
แล้วนะเป็นอ๋อเป็นโปรแกรม
เป็น
ของเขาอยู่แล้ว
แอปเลยแล้วก็เข้าไปในแอปแล้วก็เด็กสามารถมันมีความรู้สึกเหมือนผมเคยลองใช้ดูนะมันเหมือนเดินอยู่ในหอสมุดแห่งชาติ
อ๋อ อืม
ก็เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะอยากได้อะไรก็
อืม
หยิบขึ้นมาอ่านได้ อันนี้เป็นความดีของหอสมุดแห่งชาติซึ่ง ซึ่งทำให้
แต่ไม่ค่อยมีใครรู้
ไม่ค่อยมีคนรู้
แต่วันนี้มีใครได้ดูคลิปนี้ได้รู้แล้ว
<laughs> ดีครับ เพราะว่า ห้องสมุดของโรงเรียนตชด ผมติดตั้งคอมพิวเตอร์ไว้5ตัวในห้องสมุดเลย ซึ่งให้เด็กสามารถใช้ได้ทุกอย่างเพราะว่ามี Wi-Fi ถึงแม้ไม่จะอยู่บนดอยสูง
บนดอย ก็มี Wi-Fi
ก็ยังมี Wi-Fi ฉะนั้นเด็กสามารถค้นคว้าวิชาต่างๆได้ แล้วถ้ามี รายการปัจจุบันทันด่วนของราชการก็ดีหรืออะไรก็ดีผมมีทีวี60นิ้วติดในห้องสมุด
มาฮะโอ้โห
สามารถเกณฑ์เด็กเข้ามาดูเหตุการณ์ได้ ในขณะนั้นได้เลย
โอ้
ดูทีวี
ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อนเมื่อตอนครั้งเก่าที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้นซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลา ผ่านไป บัดนี้กุหลาบย้อนมาคืนถิ่น ถิ่นเคยชิดใกล้ ส่วนลึกภายในหัวใจเต็มเปี่ยมตื้นตัน ย้อนคืนกลับมาแดนสวนหวนคืนสู่อกแม่ฉัน ด้วยใจผูกพันที่มี